สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งฮังมดแดงครับผม ฮังมดแดงฮังบักใหญ่ครับผม บ่มีเวลามาพาพี่น้องมาเบิ่งยามเว็นครับผม ยุ่งหลายครับยามเว็น ก็เลยพามาเบิ่งยามมื้อคืนครับผม เนี่ยครับ ยามมื้อคืนมดแดงก็บ่นอนนะครับ ฮังนี่ฮังใหญ่ครับผม ฮังบักใหญ่เลยครับ แต่บ่แน่ใจว่าข้างในนะสิมีลูก มีไข่บ่เนาะครับ แต่ว่าบ่ทันได้เปิดเบิ่งครับผม สิพามาเบิ่งครับ นะครับ ฮังบักใหญ่เลยครับ ฮังนี่ เบิ่งยามคืนเอาครับผม แต่ว่าฮังใหญ่ครับ อยู่ต้นบักม่วงอยู่หลังบ้านครับผม อยู่สวนหลังบ้านนะครับ ฮังนี่ฮังใหญ่ครับผม เป็นตาไข่หลายอยู่ครับ ฮังใหญ่ครับผม แล้วซุมก่อใหม่ก็เริ่มก่อขึ้นรอบๆ หลายขึ้นกว่าเก่านะครับ เพราะว่าฮังนี่ค่อนข้างจะใหญ่ มีหลายฮังอยู่ครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกฮังอยู่ข้างๆ กันนะครับ นี่ครับผม ฮังนี่ก็ฮังใหญ่ครับพี่น้องครับ ฮังบักใหญ่เลยครับผมนะครับ อยู่ใกล้ๆ กันครับ แต่ว่าอยู่คนละต้นนะครับ นะครับผม นะครับ มีแต่ฮังใหญ่ๆ ครับ แต่ว่าก็บ่ทันได้เบิ่งไข่มันนะครับ ว่าไข่มันสิหลายปานใดนะครับ ฮอดยามนั้นก็จั่งจะมาแหย่เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับผม อยู่หลังบ้านนี่ อยู่ต้นบักม่วงนี่มีหลายฮังอยู่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกทางหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ฮังนี่ก็ใหญ่ครับผม นะครับ มีแต่ฮังใหญ่ๆ แล้วก็อยู่บ่สูงนะครับผม อยู่ต่ำๆ นะครับ เบิ่งครับ เบิ่งนะครับ พุ้นน่ะ มีแต่ฮังใหญ่ๆ ครับผม ไข่ก็น่าจะหลายนะครับ เดี๋ยวตอนแหย่เอาไข่จะได้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิชวนพี่น้องมากินไข่มดแดงครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่รับชมนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ จะได้ผลิตคลิปดีๆ ให้พี่น้องได้รับชมกันต่อๆ ไปนะครับผม นะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งฮังมดแดงนะครับ มีหลายฮังครับ อยู่สวนหลังบ้านนะครับ แต่ว่าก็บ่ทันได้แหย่ เอาเป็นว่าถ้าแหย่แล้วแล้ว เบิ่งได้ไข่ได้หยังแล้วจะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับ ว่าหลังจากที่แหย่ไข่มดแดงแล้วมันได้หลายปานใดนะครับ แต่ว่ามื้ออื่นเนี่ยผมว่าสิเอาน้ำใส่ขวดมาไว้ให้มันได้กินน้ำนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าเอาน้ำเอาหยังมาใส่ไว้นำว่าซั่น มันจั่งจะออกไข่หลายครับผม นะครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายนะครับที่รับชม ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ